สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมเธอออกมาข้างนอกในขณะที่ฝนกำลังตกหนักขนาดนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะดิฉันมีนัดกับคุณหมอเอาไว้ วันนี้ฉันจะไปหาหมอนะคะ ที่สถานพยาบาลแห่งหนึ่งและดิฉันจะยังไม่บอกนะคะว่าดิฉันไปไหน แต่ดิฉันนัดไว้แล้ว แต่ปรากฏว่าวันนี้ฝนตกกระหน่ำ summer sale มากเลยนะคะดิฉันก็เปียกปอนอยู่ทั้งตัว หน้าที่แต่งมาก็แทบจะลบหมดทั้งหน้าหมดแล้วค่ะเนี่ย จะแต่งทำไมรู้งี้ออกมาตากฝนให้หายหมดเลยดีกว่าเหนื่อยมากเลยนะคะท่านผู้ชม เอาเป็นว่ากว่าจะวิ่งมาที่รถได้เนี่ยเหนื่อยมากๆจริง ๆ แล้วก็ต้องคนต้องแต่งหน้าใหม่ก่อนไปหาหมอ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าวันนี้ฉันจะพาทุกคนน่ะ ไปหาหมออะไร รักษาโรคอะไรกัน ติดตามกันได้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันน่ะไปกันเลย ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะท่านผู้ชม มองมืดฟ้ามัวดินมากเลย ดูสิคะ โอ้โห น้ำก็ท่วม ดูน้ำเจิงนองมากเลย กว่าที่ฉันจะผ่านมาได้นี่นานมากเลยนะคะโอ้ยเดี๋ยวต้องรีบขับไปก่อนก่อนที่ฝนมันจะตกหนักกว่านี้นะคะ แย่แล้วค่ะท่านผู้ชม ดูสิคะ ตอนนี้นะคะ เราใช้กล้องหน้ารถจับภาพมาได้นะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะท่านผู้ชม คุณพระดิฉันน้ำท่วม แล้วอีตัวแผ่นข้างล่างของดิฉันที่เพิ่งเข้าศูนย์นิสสันไปจะรอดไหมคะท่านผู้ชม โอ้โห เหมือนเป็นการผจญภัยอย่างหนักหน่วงมากของน้องกาเมล่านะคะโอ้ยน้องกาเมล่าคะน้องกาเมล่าจะรอดไหมคะวันนี้ น่ากลัวที่สุดในโลกเลย ไม่รู้ฝนมาจากไหนกันนักกันหนานะคะท่านผู้ชม ดูสิคะ ตกไม่เป็นอันหยุดอันหย่อนเลยทีเดียวเชียว โอ้ยน่ากลัวที่สุดเลยครับท่านผู้ชม น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ย น่ากลัวมาก รถดิฉันจะรอดไหมคะท่านผู้ชม ดิฉันไม่กล้าไปไหนเลย ดิฉันกลัวมากเลย ดูน้ำท่วมขนาดนี้ ดิฉันจำวันที่ดิฉันออกจากห้างได้ น่ากลัวมากเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ดิฉันจอดอยู่กลางถนนไม่กล้าไปไหนเลย เพราะน่ากลัวจริงๆ น่ากลัวจริงๆ โอ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี โอ้ย และนี่ค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราตากฝนและลุยน้ำมา ด้วยความโหดร้ายเราก็จะมาถึงที่นี่แล้ว ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแผนไทย คลินิกกัญชาทางการแพทย์และการแผนพื้นบ้านนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง ลองดูจากบริเวณตอนนี้นะคะ ฝั่งข้างนอกถนนตรงนู้นน้ำท่วมหมดแล้ว และดูสิคะ ตรงนี้น้ำก็ท่วมเช่นกัน และอีฉันน่ะจะเข้าไปอย่างไร อีฉันนะคะ ก็กำลังสับสนตัวเองอยู่เหมือนกันว่าตัดสินใจยังไงแทนที่ จะยกเลิกนัดไป แต่ก็ต้องมาฝนก็ตกหนักขนาดนี้นะคะ โอ้ย โหดร้ายกับชีวิตมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเขาจะมีการให้บริการยังไง กับประชาชนทั่วไปบ้าง เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้นะคะดิฉันก็มาถึงที่นี่แล้ว นี่ก็คือกรมแพทย์แผนไทย กระทรวงสาธารณสุขนะคะ วันนี้ฉันจะมาหาคุณหมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ่าไหล่ เพราะตอนนี้ดิฉันน่ะปวดไหล่มากเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าดิฉันน่ะนั่งทำงานมากเกินไปอะค่ะท่านผู้ชม ก็เลยรู้สึกปวดบ่าปวดไหล่ ก็เลยต้องมาพบคุณหมอนะคะ เพื่อทำกายภาพบำบัดในวันนี้นั่นแหละค่ะ แต่เมื่อกี้นะคะ ในกระทรวงน้ำท่วมมากเลยจากภาพที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะคะ คือแบบตกใจมากว่าน็อตข้างล่างรถดิฉันจะหลุดอีกไหมนะคะ สิบสี่ ดอกนะคะ เมื่อกี้ก็เลยพยายามเบี่ยงทางมาเพื่อให้หลบมาได้นะคะ เอาเป็นว่าดิฉันนะต้องไปพบหมอก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมอรออยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเจอกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงต่อไป ที่เรามาทำการพบคุณหมอนะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้องมายื่นบัตรก่อน และหลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชม พอเรายื่นบัตรและคุณหมอเขาก็จะให้เราไปทำการวัดความดัน เพราะว่าการนวดมันจะมีผลกับความดัน ถ้าความดันสูงคุณหมอก็จะไม่ให้นวดนะคะท่านผู้ชม และตอนนี้เราดิฉันก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งความดันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คุณหมอก็เช็คอาการแล้วสามารถนวดได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาจ่ายเงินกันก่อน พอจ่ายเงินเสร็จปั๊บเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำการนวดกับคุณหมอที่เราทำการนัดไว้ได้เลยค่ะท่านผู้ชม และนี่คือบรรยากาศนะคะ โดยรอบของที่นี่ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะมาได้นะคะ อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แค่จับนำทางมานะคะ เสาร์อาทิตย์เขาก็เปิดนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าที่เนี่ยเขาทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมเรทราคาที่ทุกคนจะได้สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกับที่นี่ได้ค่ะท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรทราคานะคะของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย กรมการแพทย์นะคะ ของกรมแพทย์ทางเลือกหรือแพทย์แผนไทยนั่นเองค่ะ นวดประคบสมุนไพรนะคะ สามร้อย บาท นวดเพื่อการรักษา สองร้อยห้าสิบ ประคบสมุนไพร สองร้อย อบตัวนวดตัว สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีฝังเข็มด้วย แล้วก็มียาสมุนไพรค่ะ ข้าราชการสามารถเบิกได้ตามสิทธิ์เลยนะคะท่านผู้ชม ก็ลองเข้ามาดูนะคะว่าที่นี่เขาให้บริการตามนี้ และเปิดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เราต้องมาใช้บริการนะคะงานนี้ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของแพทย์แผนไทย บริเวณที่เราเป็นทางที่เราจะมานวดแผนโบราณกัน บรรยากาศสวยงามมากๆเลยดูสิ คล้ายๆกับตึกทรงไทยโบราณ และมีต้นไม้อยู่กลางบ้าน ดูสิคะท่านผู้ชม ดูข้างล่างนะคะ เขาจัดตกแต่งไว้อย่างสวยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ นอกจากเราจะมาได้นวดผ่อนคลายแล้วรักษาอาการที่เราเกิดอาการเจ็บป่วยแล้วเนี่ย เราก็ยังได้มาชมทัศนียภาพอันสวยงามของที่นี่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาจะให้ดิฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กลายเป็นชุดนวดนะคะ ที่สามารถนวดได้ แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะรออยู่ข้างนอกนะคะ ดิฉันก็จะให้คุณหมอนวดประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะท่านผู้ชม งานนี้นะคะจะเป็นยังไงต้องไปดูกันค่ะ ดูชุดทะมัดทะแมงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เสร็จไปยกนึงแล้วนะคะท่านผู้ชม หมายความว่าอีฉันน่ะได้รับการนวดจากคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งยกดีมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าฝีมือการนวดดีมากๆ ตอนนี้ก็เหลือยกที่สองก็คือการนวดประคบนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรานวดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเจ็บใช่ไหมคะ ถ้าเรานวดประคบมันจะไม่อักเสบ เดี๋ยวรอนวดประคบแป๊บนึงก็จะเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม รอรอแป๊บนึงก่อนนวดดีมากๆ และตอนนี้นะคะดิฉันก็ ทำการนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคุณหมอก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะทำให้เราคลายอาการปวดไหล่ปวดแขนมาตั้งนานเรียบร้อยแล้ว เราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะท่านผู้ชม แค่เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้คุณหมอทำการนวดแล้วก็กดเส้นให้เราเนี่ยเราก็จะสามารถจะแก้ปัญหาการเจ็บปวดได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือก็เรียบร้อยแล้วนะคะ และข้างนอกเดี๋ยวฝนก็หยุดตกเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะท่านผู้ชม ดูสิคะท้องฟ้าโปร่งมากเลยดิฉันก็เรียบร้อยแล้วก็ว่าจะไปหาอะไรกินสักทีนึง คือตอนกดนะคะ ต้องบอกว่ามันมีอาการเจ็บเหมือนกันนะคะ คุณหมอเขากดแรงจริงๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะคะท่านผู้ชม ที่เราจะบอกทางทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาเขาว่า เอ๊ะเราอยากได้แบบไหน ซึ่งอีฉันก็บอกว่าขอเอาแบบกดแรงๆกดแน่นๆ เพราะอีฉันอยากจะแก้อาการที่มันเจ็บเนี่ยให้มันหายนะคะ คราวนี้สะใจจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ก็คือแบบโอ้โห หมอกดเอากดเอากดเอา กดจนแบบโอ้โหแบบสะใจมากเลย อยากจะบอกว่าหมอคะถ้ามีแรงอีกนะคะ กดอีกสิบรอบได้ไหมคะฉันสะใจมากเลยค่ะ <laughs> สรุปก็คือฉันเป็นโรคจิตนั่นเอง <laughs> ชอบความเจ็บปวดนะคะท่านผู้ชม คือการนวดเนี่ยเวลาการนวดแบบนี้มันจำเป็นที่จะต้องอาศัยความแรงในการกดมันไม่หายนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะ ใครที่จะมานวดเนี่ยกรุณาเลือกหมอที่เขาบอกเราว่านวดได้กดถึงใจกดแรงๆนี่แหละค่ะมันถึงจะเหมาะกับพวกเรา ถ้าเป็นการนวดธรรมดาทั่วไปอย่าไม่ต้องมานะคะ ก็ไปนวดตามห้างได้เลยค่ะงั้นหรือว่านวดด้วยการใช้เครื่องไฟฟ้าก็พอแล้ว แต่ถ้าเกิดจะนวดแบบนี้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องมาแบบนี้นะคะ ถึงจะได้ความสะใจจริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ คุณต้นไม้ที่ฉันขอข้ามคุณต้นไม้นะคะ อย่าโกรธกันนะคะ คือต้นไม้ขวางทางอยู่ฉันก็ไม่กล้าข้ามนะคะ กลัวเขาจะโกรธเลยต้องขอโทษคุณต้นไม้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็มาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราจะมาปิดนะคะ คลิปวันนี้นะคะอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะคะ แพทย์แผนไทยตรงนี้เองค่ะท่านผู้ชม ท่านไหนนะคะที่มีเวลานะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการของทางกรมแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขได้นะคะ ใครที่คิดว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่มีเปิดเสาร์อาทิตย์ผิดแล้วนะคะ กรมแพทย์แผนไทยมีให้บริการค่ะ เปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนต้องรีบนัดและจองมาก่อนล่วงหน้านะคะ และทุกคนก็จะได้มานวดสะใจแบบดิฉันนี่เองฮ่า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 เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ถนนข้างหลังเลยฉันเนี่ยน้ำไม่ท่วมและน้ำแห้งสนิทแล้วนะคะ กลับบ้านได้แล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ฉันจะพาทุกคนไปไหนวันนี้สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะ สะใจจังเลย